ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม คือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ ผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น วันนี้ เป็น วันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ผู้ที่ จะอยู่ร่วมกัน ในภาษาการปีนี้ ได้มา พร้อมเพรียงกันแล้ว การบรรยายธรรม ที่ผ่านมา ได้ปูพื้นฐาน ทั่วๆไป เพื่อให้ผู้ที่ ยังไม่เคยปฏิบัติ จะได้รู้แนวทาง เพื่อให้เกิดเอกภาพ คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งได้อธิบายมา ทั้งเรื่อง ของความเป็นผู้ตรงต่อเวลา ทั้งเรื่อง การเดินจงกรม และการนั่งสมาธิ การอยู่ร่วมกันนั้น หาก ต่างคนต่างทำ ตามความคิดของตน ก็จะเกิดความไม่เรียบร้อย ในครั้งเมื่อ พระพุทธศาสนา เกิดขึ้นในครั้งแรก ก็ยังไม่มี พระวินัยข้อปฏิบัติ ต่อมาคนรวมกัน มากเข้ามากเข้า ต่างคนก็ต่างปฏิบัติ ตามความคุ้นชิน จากนิสัยเดิมๆของตน ซึ่งมีทั้งดีบ้าง ทั้งไม่ดีบ้าง สิ่งที่ดี ก็ไม่มีปัญหา สิ่งที่ไม่ดี ก็เป็นเหตุที่ยังหมู่คณะให้เดินต่อไปไม่ได้ เป็นที่ ติฉินนินทา ของชาวบ้านชาวเมือง พระพุทธองค์พิจารณาเห็นว่า ถ้าปล่อยไปอย่างนั้น ก็เป็นอันตรายต่อความมั่นคง พระองค์จึงบัญญัติข้อปฏิบัติ เกิดขึ้นมา เป็นพระวินัย เคยยกตัวอย่างให้ท่านทั้งหลายฟัง เช่น ในข้อพระวินัย มีทั้ง ข้อที่เรียกว่า มีโทษสูงสุด ใครล่วงแล้ว ก็มีผลให้ความเป็นพระภิกษุ หมดสิ้นไป เหมือนกับโทษทางโลก คือการประหารชีวิต การประพฤติปฏิบัติบางอย่าง ก็ไม่ถึงกับประหารชีวิต ก็มีโทษกลางๆ ล่วงละเมิดหรือทำผิดแล้วพระองค์ก็ปรับโทษ อยู่ในสถานะกลางๆ ต้องมีการแก้ไข การประพฤติปฏิบัติบางอย่าง เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นภิกษุไม่มีการสำรวมกาย สำรวมวาจา ในบางสิ่งบางประการ ก็เป็น ความไม่ดีงาม พระองค์ก็ปรับโทษ เบาๆ เหมือนกับกฎหมายทางโลก มีลักษณะ คล้ายกัน ฉะนั้นจึงต้อง มีข้อพระวินัยเป็นข้อปฏิบัติเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เราท่านทั้งหลาย ต่างสละ ความเป็น ฆราวาสคือผู้ครองเรือน เข้ามาใน พระธรรมวินัย ต่างมีวัตถุประสงค์ ที่ตนจะพึงทำด้วยกันทั้งสิ้น วัตถุประสงค์ ที่เรา ตั้งใจ ในการปฏิบัติ ที่เรา มี ตั้งแต่แรก พอเข้ามาแล้ว ควรจะรักษาจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์นั้นไว้ ถ้าหากหลงลืมแล้ว ก็ อาจจะ พลาดโอกาส หรือประโยชน์ ที่พึงจะได้รับ เราทุกคนเนี่ย ต่างมี จุดมุ่งหมาย มีทิศทางในการเดิน เป็นของตนเอง เรามานี่ก็มีทิศทางในการเดิน เพื่อต้องการปฏิบัติธรรม เพื่อต้องการฝึกฝนอบรมจิต เพื่อให้ มีสติ มีความมั่นคง เราจะเรียกว่าบุญหรืออะไรก็สุดแท้แต่ และการปฏิบัติเราก็มีจุดมุ่งหมาย เพื่อต้องการผลคือความสำเร็จ จะสำเร็จมากน้อย ก็คงจะแตกต่างกันไป การปรารถนา อาจจะถึง ตามวัตถุประสงค์ หากเราเลือกเดิน ตามทางที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ชี้แนะไว้ ถ่ายทอดมายังพระสงฆ์สาวก ยังพุทธบริษัท ทั้งบรรพชิต ทั้งคฤหัสถ์คือผู้ครองเรือน การที่เราปฏิบัติ ตาม สิ่งที่ท่านแนะนำไว้ ไม่ว่าจะเป็นข้อ ห้าม ซึ่งเรียกว่าพระวินัย หรือข้อให้ปฏิบัติ อันนั้น อาจจะรวมเรียกว่าเป็นการเดินทางธรรม เป็นการดำเนินชีวิต เป็นการเดินทางธรรม ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของเราท่านทั้งหลาย การเดินทางธรรมนี้หลายคน ก็อาจจะคิดว่าการปฏิบัติธรรม คือการละทิ้งโลก การปฏิบัติธรรม จะต้อง พาตัวเข้าวัด จะต้องนั่งสมาธิ กันนานๆ ทีละเป็นชั่วโมงชั่วโมง เป็นวันๆ ต้องอดข้าว อดน้ำ ต้องสวดมนต์ บางแห่งนี่ก็สวดมนต์จนเสียงแหบเสียงแห้ง จริงอยู่การทำอย่างนั้นน่ะ เป็นการดำเนิน เข้าสู่ทางธรรมในรูปแบบหนึ่ง สำหรับผู้ที่มีความพร้อม แต่ความจริงการปฏิบัติธรรม ก็ไม่ใช่ว่าต้องทำอย่างนั้นเสียทั้งหมด เพราะว่าธรรมะเนี่ย คือธรรมชาติ ธรรมชาติของจิตใจ ธรรมชาติของใจที่สงบ ธรรมะ คือการมีสติ รู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ธรรมะ คือการไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่น ธรรมะ คือการ ครองตนครองชีวิต อยู่อย่างมีสติ ปล่อยวาง ในสิ่งที่ รบกวนจิตใจของเรา และ การอยู่ด้วยเมตตา เหตุใดเราจึงต้องปฏิบัติธรรมะกันล่ะ โดยความเป็นจริงแล้ว ในโลกนี้นะ ล้วน ตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนทั้งสิ้น มีเกิดขึ้น แล้วก็มีดับไป มีสุข มีทุกข์ มีภพ มีพราก ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ มันเป็นไปอย่างนั้น แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ ก็คือใจของเรานั่นเอง ธรรมะ ไม่ใช่การปฏิบัติแล้วต้องทำให้เราหนีพ้นจากทุกข์ ทันที ธรรมะไม่ใช่การปฏิบัติให้เราพ้นออกจากทุกข์ทันที แต่ธรรมะนั้น คือให้เรามีปัญญา มีปัญญาที่จะเผชิญ กับสิ่งต่างๆ กับความ เปลี่ยนแปลง กับความทุกข์ ที่เราต้องประสบพบเจอ อย่างไม่หวั่นไหว การปฏิบัติธรรม ก็ไม่ใช่ว่า ต้องที่จะพ้นทุกข์ทันทีทันใด แต่เป็นการฝึกจิตของเราเนี่ยให้เดินให้ถูกทาง ในแต่ละก้าวแต่ละก้าวให้เดินให้ถูกทาง โดยเริ่มจากการทำความสงบให้กับจิตใจของเรา จิตใจเมื่อเริ่มเกิดความสงบ สามารถที่จะควบคุมได้แล้ว ก็เริ่มที่จะเข้าใจ เมื่อเริ่มที่จะเข้าใจ ก็เริ่มที่จะปล่อยวาง สิ่งที่เรา หลงแบก หลงยึด กันมานาน การปล่อยวาง โดยเฉพาะอารมณ์ นั่นคืออิสรภาพ อิสรภาพที่แท้จริง ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ความมีอิสรภาพ การปฏิบัติธรรมนั้น มันอยู่ที่ใจของเรานั่นเอง ที่เราจะรู้เท่ารู้ทันสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบเรา ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราออกไปกระทบออกไปรับสิ่งภายนอก คือรูปเสียง กลิ่นรส สัมผัส บางครั้งมันเข้ามากระทบเรา ถ้าหากเราขาดสติ เราก็หลงไปสิ่งเข้ามากระทบ บางครั้งเราขาดสติ เราก็ออกไปกระทบมันไปหามัน ฉะนั้นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตั้งแต่ ครั้งพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบัน จึงมักจะอยู่ห่างไกล จากสิ่งที่เข้ามากระทบเรา เช่นไม่อยู่ในที่ เป็นชุมชน วัดสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ออกจากชุมชนไปอยู่ในป่าไปอยู่ในที่ห่างไกล สิ่งที่เข้ามากระทบ หรือเราจะออกไปกระทบมันได้ง่าย แต่สถานที่ปฏิบัติเช่นวัด เมื่อไปตั้งแล้ว มันก็ตั้งเลย ส่วนใหญ่จะไม่ย้ายไปไหน ความเจริญ รูปเสียงกลิ่นรส มันเพิ่มมากขึ้นคนเกิดมากขึ้น ชุมชนเมืองก็ขยายออกไป ใกล้วัด แล้วก็ล้อมวัด สิ่งที่จะเข้ามากระทบ หรือเราจะออกไปกระทบกับมันก็ มีระยะทางใกล้กัน แต่ถ้าหากเราสร้างภูมิคุ้มกันฝึกตนอยู่เสมอ เช่นในวัดวาอาราม แล้วไม่เอาสิ่งที่เป็นตัวสื่อเข้ามามาก เช่น โทรศัพท์ วิทยุทีวี มันก็จะช่วยได้ แต่ปัจจุบันมันเป็นสิ่ง เป็นปัจจัย ที่ห้าไปแล้ว ก็ยากที่จะห้าม เว้นแต่ตัวของเราผู้ปฏิบัติธรรม จะควบคุมเอง อาจจะมีโทรศัพท์ ใช้ในสิ่งต่างๆเช่น นักเรียนผู้ที่เป็นนักเรียน อ้างว่า จะต้องใช้ สื่อกับครูอาจารย์ผู้สอน ตั้งแต่โควิดมานี้ ก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นสรุปแล้วเรา จะต้องมีสติรู้ควบคุมเอง เช่นมีโทรศัพท์อยู่เราก็ปิดแล้วไม่ใช้ ไม่ต้องให้มันดัง ไม่ต้องไปสื่อภายนอก แต่ถ้ามีความจำเป็น เราก็เปิด แล้วก็สื่อสารออกไป แต่ถ้าเปิดตลอด เรื่องมันเข้ามาตลอดเหมือนกัน อันนี้ก็ฝากท่านทั้งหลาย พิจารณาควบคุมตรงนั้นให้ได้ เพื่อให้เกิดความเจริญ ในการประพฤติปฏิบัติ เกิดความเจริญทางด้านธรรมะ แล้วเกิดผล ให้ตรงวัตถุประสงค์ ที่ท่านได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป